เอานั่งลงนะขอสมาหน่อย
อาจารย์
อุกาสะ
อุกาสะ
วันทามิพันเต
ดาบิเต
เที่ยวดึกบ่อยๆ
เที่ยวดึกบ่อยๆ
อย่าไปกินหอยทะเล
โอ๊ย ไม่ได้มาบวชนาค
แล้วมึงขี่คอมาทำไมอ่ะ
ไอ้นั่นก็พามา
เป็นไงลูก
พ่อหาหนูหนีมาพ่อ พ่อครับ
โถลูก
อ๋อนี่มึงเป็นลูกเขาเหรอเนี่ย
ผมเป็นลูกเขา
เป็นลูกชาย
ลูกนี่
เดี๋ยวมานะ
ไป30,000
โอ้ทางรางวัลจากด้อมเด็กวัดเสียงหวาน
ขอบคุณนะครับรางวัล
มึงไม่บอกให้เขาโปะบ้านโปะรถมึงเลย
ขอบคุณครับ รางวัลจากด้อมนะ เป็นไงเป็นไงเจอหรือยังพันทอง
ขอเดชะฝ่าบาทในการที่ไปตามหาพันทองครั้งนี้เจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยหยาดฟ้ามาดินเลยอยู่ดีๆมาถึงจู่โจมกระหม่อมฉันจะปั้งกระหม่อมฉันสองคน
ไอ้ตัวโอ้โหทองเลยเหรอครับคุณผู้หญิง
ยัง
ก็ไม่เขาจะอ้วกจะอ้วก
เฮ้ยแต่สวยจริงอย่างกับนางฟ้าเลย
จริงปะน่ะแล้วมึงหนีมาทำไมอ่ะ
กูหนีเนี่ยเขาจู่โจมกู
โอ้โหทำไมโง่ ผู้หญิงเนี่ยเขาอยาก
พูดดี
ๆเขาอยากคุย
อยากคุย
อยากคุยด้วย
ไปดีผู้หญิงมาเสียชื่อมากเลยลูกเนี่ย
ชื่อมาก
น้าไปคุยเลยนะอย่าเขินเลยถอยหลังเหยียบตีนมึงพี่กะ
เขินอะไรไปเขินอะไรมา
เขินเขาเขินด้านหลัง ไปคุยกับเขา เอาไปดิ
เป็นไงมั่งอ่ะ
อาการผิดเหมือนตอนกลางวันเลย อายม่วนอายม่วนแน่ อันนี้
ไปนั่งไกลๆมันเกี่ยวอะไรกับบ้านกูฮะ
ให้เล่นเลยไม่เอาเลยสักอย่าง
เขา เขินอยู่นะ
นึกว่าเป็นนางอาย
อายม่วน
ฮะ เห็นอะไรอ่ะได้แชร์
เห็นเขาเนี่ย
จ้า ฮะ อ๋อได้เดี๋ยวขออนุญาตจับรางวัลสักครู่นะครับ
เชิญเลยครับเชิญ
จับรางวัล
กรรมการ เชิญเลยครับเอาไปทีเลยครับ
เดี๋ยวเชิญ